ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับรางวัล ครูดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางเขมจิรา สุริยวัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย อายุ 42 ปี รับราชการ 2 ปี 4 เดือน กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านสันต้นมือ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงใหม่เขต 3 ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ผู้ขอรับการประเมิน มีการจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินมีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน สามารถปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้แบบปกติ จึงมีการปรับการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์จากแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Zoom Meet Line เป็นต้น เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมิน มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ ซึ่งนวัตกรรมในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผู้ขอรับการประเมินสร้างขึ้น คือ การทำงานของผู้เรียน รายวิชาชีววิทยาเพิ่มเติม โดยใช้เทคนิคการสอน การมีส่วนร่วม และเทคนิคการแก้ปัญหา ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ผ่านห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอน แบบร่วมมือ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เรื่อง โครงสร้าง และหน้าที่ของราก ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 โดยใช้แพลตฟอร์มดังภาพ
ระหว่างอสุจิของสัตว์ผู้และไข่ของตัวเพศเมียค่ะ เป็นการเพิ่มจำนวนลูกหลานไม่ต้องอาศัยเพศมาเกี่ยวข้อง และไม่มีการผสมพันธุ์กันของเซลล์สืบพันธุ์ เช่นการแบ่งเซลล์ของแบคทีเรีย การแตกหน่อของไฮดราค่ะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเวิร์ด ท้องนาคลี่ หวายทานอย โดยพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่จะสร้างสปอร์ด้านหลังของใบ ลายในมีสปอร์เล็กๆ ซึ่งสามารถแพร่กระจายได้ในที่ต่างๆค่ะ
1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 จึงได้สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้แพลตฟอร์มจาก WordWall และ Live Worksheet เพื่อใช้ในการทดสอบผู้เรียน ซึ่งผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบได้ตลอดเวลา มีการสรุปผลคะแนนในทันทีที่สอบเสร็จ ทำให้ผู้เรียนสามารถประเมินตนเองได้ และนำผลไปปรับปรุงแก้ไขในข้อที่บกพร่อง 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินมีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ผู้ขอรับการประเมิน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ผู้ขอรับการประเมิน มีการอบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยม ความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ผู้ขอรับการประเมิน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยจัดทำใบงาน ใบความรู้ ในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และสื่อออนไลน์ ตามตัวอย่างดังนี้ 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้ขอรับการประเมิน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดหาทุนการศึกษา จัดประชุมผู้ปกครอง และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมินได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ผู้ขอรับการประเมินได้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้ขอรับการประเมินได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะ วิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินได้เข้าร่วมกระบวนการพัฒนาวิชาชีพครู โดยการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย และแสดงบทบาทในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร เพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร และสร้างนวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ โดยนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาวิชาชีพ มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน 3.3 นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินได้พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้แพลตฟอร์มต่างๆ ที่ได้เรียนรู้จากการอบรมพัฒนาตนเอง รางวัลผลงานที่ภาคภูมิใจมีดังนี้ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 ขอขอบพระคุณค่ะ